กลับมาสู่ช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจนะครับ ช่วงนี้ของเรายังคงอยู่ในโครงการสุขภาพดีเต็มที่ได้อย่างใจในวัย ห้าสิบ plus ครับ เป็นการร่วมมือระหว่างรายการเจาะใจกับผลิตภัณฑ์ครีมติดฟันปลอมโพลีเดนและวิตามินรวมเซนทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus เป็นการปลุกพลังให้กับคนในวัย ห้าสิบ บวก ให้มีสุขภาพแจ่มใส มีดีทั้งร่างกายจิตใจธุรกิจการงาน แล้วก็การใช้ชีวิตกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับ วันนี้คอลัมนิสต์ของเราสองท่านครับ คุณโหน่งวงศ์ทนงแล้วก็ป๋าเต็ดยุทธนาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เป็นคิวของคุณโหน่งนะ
ครับผม อย่างที่รู้กันนะครับเอ่อเอ่อพี่ดูครับปาเต้ครับก็คือสังคมโลกทุกวันเนี่ยเอ่อมันเป็นสังคมที่กำลังเดินทางเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยนะครับ
สัดส่วนต่อประชากรเนี่ยจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับผม
เพราะว่าเด็กเกิดใหม่เกิดน้อย
ฮะ
และก็คนสูงวัยมีอายุมีสุขภาพที่ดีอยู่ได้นานขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ องค์การอนามัยโลกเนี่ยหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขามีการคาดการณ์ว่าจำนวนผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่จะมีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป
ครับ
ในปี สองพันห้าสิบ นะครับ
ครับ
จะขึ้นไปแตะ สองพัน ล้านคนทั่วโลก เยอะมากนะ
แปลว่าต่อไปถ้าเกิดมีเด็กๆมาล้อเรื่องอายุพวกเรานี่เราไม่ต้องกลัวพวกเราเยอะกว่า
เพราะว่าพวกเราเยอะ <laughs> เป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ
ฟังไว้ใครจะล้อ
ไอ้หนู
นะฮะ
ฟังไว้นะเว้ย
แกคิดจะรอใครวะ
<laughs> อย่านะเว้ย
เดี๋ยวไปตามเพื่อนมารุมเราหรอก
อย่านะเว้ย
จากผลสำรวจหรืองานวิจัยนะครับ เอาข้อแบบที่มันเป็น negative ก่อนแล้วครับ ก็คือแน่นอนว่าสังคมผู้สูงวัยเนี่ยในด้านของการสร้างผลิตผลผลิตภาพอ่ะ
Productive เราจะน้อยลง
ใช่ครับ productive น้อยลงนะครับ
เพราะวัยผลิตเนี่ยเริ่มจะน้อยลง
ใช่ครับ แต่ว่าไอ้ความคิดพวกเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งละในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ คือไอ้นิยาม คำว่า ห้าสิบ เนี่ย
อืม
เมื่อเทียบกับ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับ
อืม
สมัยก่อนสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ว เราพูดถึงคนอายุ ห้าสิบ หกสิบ เนี่ย
แก่แก่
เราจะนึกถึงโอ้แก่แก่ว่ะ
อืมอืม
ใช่
รู้สึกไหม
ใช่ครับ
แก่แก่นะครับ
อืม
แต่ตอนนี้นะครับ พอบอกคนอายุ ห้าสิบ ดูพวกเราสามคนสิครับ
โคตรแก่เลยเอาไม่ฮะดูดีดูดีดูไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ สาเหตุสำคัญก็เพราะว่าวิวัฒนาการทางการแพทย์ พัฒนาการเทคโนโลยีทางการแพทย์
วิทยาการเราดีขึ้น
ใช่ครับ ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือคนในวัย ห้าสิบ เนี่ย ห้าสิบ หกสิบ เนี่ยเริ่มกลับมาดูแลตัวเองกันมากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าคน
อืม
ห้าสิบ ในวันนี้ ไม่ใช่นิยามคน ห้าสิบ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วแล้วนะครับ
ผมมีตัวอย่างเป็นตัวเองเนี่ย
ฮะ
ตอนผมอายุห้าสิบเป๊ะเลยนะ
ครับ
ผมวิ่งได้ดีกว่าตอนผมอายุสามสิบ
เหรอเฮีย
เพราะสามสิบไม่เคยวิ่งไม่เคยออกกำลังไม่เคยทำอะไรเลยทำอย่างอื่นหมดเลย
เออทำไมอะครับพี่
อืม
ผมก็เป็นผมก็เป็น
ไม่ได้มีเวลาว่าคุณจะกินอะไรคุณนอนอิ่มไหมบางทีคุณก็ไม่นอน
ครับ
คุณก็ทำงานเผลอๆมีแถมเที่ยวด้วย
ฮะฮะ
ถูกไหมแต่ตอนผมอายุห้าสิบเป๊ะเนี่ย ผมผมวิ่งเกือบทุกวันเพราะฉะนั้นความสามารถในการวิ่งระยะไกลของผมดีกว่าตอนผมอายุสามสิบอันนี้ส่วนตัวนะ
คือความสม่ำเสมอหรือความมุ่งมั่นตั้งใจมันมากกว่า
ใช่ครับ
ตอนนี้มันหนุ่มๆใช่ไหมของป๋ามีตัวอย่างไหม
ใช่ครับ
โอ้ชัดเจนมากเลยของผมนี่เหมือน
ที่แบบตอนนี้ดีกว่าเมื่อก่อน
เหมือนพี่ดูเลยเพราะว่าพอเรา
ครับ
เราเคยเกิดเหตุเรื่องสุขภาพด้วยไงมันก็เลยทำให้เราต้องระมัดระวังเรื่อง
อ่า
ครับ
การดูแล
อืม
สุขภาพของเรามากยิ่งขึ้น
ครับผม
ผมมั่นใจว่าไม่ว่าจะตรวจในมิติไหนนะ ตรวจสุขภาพ สมรรถภาพ ผมดีกว่าก่อน ห้าสิบ หมดเลย
ครับผม
ใช่ไหมเหมือนกันใช่ไหมคือเอาเวลาไป
ใช่ครับใช่ครับ
คือใช้พลังงานของอนาคตหมดเลยตอนอายุยี่สิบกว่าสามสิบคนหลายคนเป็นอย่างนั้น
อ่าฮะ ฮะ
เฮ้ยทำทำหนักไม่เป็นไรอะไรเงี้ยพักผ่อนน้อยไม่เป็นไรออกกำลังกายไม่ต้องออก
ครับ นี่ ครับผมที่ที่เฮียกับป๋าพูดมานะมันเข้ากับไอรายงานเอ่อ
อะไรเงี้ย
มันเคยมีการทำการทดทดลอง
ครับ
การทดสอบอยู่
ครับ
ครั้งหนึ่งที่อเมริกานะครับก็คือเอาคนเอ่อที่อายุ ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด เนี่ย
อืม
มาทำงานแข่งกับคนที่อายุ หกสิบห้าถึงแปดสิบ ปีแข่งกันร้อยวันทดสอบทั้งในด้านการคิดความจำความรวดเร็วในการทำงาน
อา
อืม
ปรากฏว่าผลที่ออกมาเนี่ย
ครับ
เซอร์ไพรส์มากนะครับก็คือคนอายุ หกสิบห้าถึงแปดสิบ เนี่ยที่เขาเรียกว่ากลุ่มคนผู้สูงอายุเนี่ย
อืม
สามารถทำงานได้สม่ำเสมอกว่าคนรุ่นใหม่นะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าโอเคความสามารถในการจดจำการเรียนรู้อะไรเนี่ยมันจะด้อยกว่าเขานิดนึงแต่ว่ามันก็ทดแทนได้ด้วยการมุ่งมั่นตั้งใจรับผิดชอบแล้วก็ประสบการณ์ของพวกเขานะครับ
อ่า
ไอ้ต่างๆเหล่านี้มันเลยมีคำคำหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือ fifty is the new thirty
อ๋อ
อ่าเก๋เว้ย
โอเคๆ
ห้าสิบนี่ก็คือสามสิบนี่แหละสามสิบแบบใหม่สามสิบรุ่นใหม่
สามสิบยุคใหม่
ไอ้คนคิดคำเนี้ยอายุ
ครับผม
ห้าสิบ แน่ ๆ ครับ
<laughs>
<laughs> แต่จริง แต่จริงไง จริงของเขา
จริงครับ
คือคือความสามารถเหมือนสามสิบแต่เป็นสามสิบยุครุ่นใหม่
ครับ อา
ใช่ครับ
อ่า
แล้วที่สำคัญนะครับทุกวันนี้บริษัทสตาร์ทอัพในอเมริกาจำนวนมากนะครับ
ครับ
มีแนวโน้มของ Silver Startup เกิดขึ้น
อืม
ก็คือคนที่ทำสตาร์ทอัพเนี่ยอายุห้าสิบปีขึ้นไป
ขึ้นไป
ผมว่ามันอาจจะมาบรรจบกันพอดี
อันนี้
ทั้งในแง่ของประสบการณ์ ในแง่ของ อ่า ความสามารถทางด้านการเงิน
ครับ
แล้วก็
การมีเวลา
อา ใช่ครับ ดังนั้นเนี่ยมันต้องเริ่มจากไม่ดูถูกตัวเองก่อนว่า เฮ้ย เราไม่ได้สายเกินไป ถ้าจะ
ใช่
ถ้าจะทำสตาร์ตอัปตอนวัยนี้
อืม
ใช่ครับอย่างที่ป๋าเต้บอกเลยนะครับก็คือเอ่อเอาในแง่การตลาดก่อนตอนนี้นะครับนาทีนี้เลย
อืม ครับ
นักการตลาดวงการตลาดเขาจับตากลุ่มคนที่เรียกว่า Silver Age หรือว่าวัยห้าสิบมากๆเลยเขามาค้นพบข้อมูลจริงก็คือกลุ่มคนวัยห้าสิบนะข้อหนึ่งเขามี
อา
potential เยอะมากที่จะทำอะไรก็ได้นะครับมีศักยภาพอย่างที่บอกมันมาจากสุขภาพที่ดีของเขาสมองปราดเปรื่องปลอดโปร่งนะครับจากการดูแลสุขภาพ
มี connection พอเพราะอยู่มานาน
มี connection พอใช
อืม
่
มีตังค์เพราะว่าสะสมมานาน
ถูกต้องแล้วก็ภาระทางหนี้สินก็ไม่ค่อยมี
อืม
อืม
สังเกตไหมตอนเราอายุห้าสิบเนี่ยบ้านเบิ้ลผ่อนหมดแล้ว
เนี่ยครับ
อ่า
ผ่อนตั้งแต่เด็กๆเนี่ยหมดแล้วมันไม่มีภาระทางด้านการเงิน
อ่าใช่ใช่
ครับ
ตรงกันข้ามห้าสิบเนี่ยเป็นธนาคารของครอบครัวด้วยครับ
<chuckles>
เป็นยังไงครับ
จากผลสำรวจพบว่าคนวัยห้าสิบเนี่ย ยังให้เงินลูกให้เงินหลานอยู่
อ่า
ครับ บางทีออกค่า
พึ่งพาอาศัย
ซื้อบ้านซื้อรถให้ลูก
ช่วยลูกช่วยหลานด้วย
บางทีออกค่าเทอมให้หลานได้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญความคิดของคนวัยนี้จำนวนมากก็คืออยากออกไปใช้ชีวิต
อ่า อ่า อ่า
อยากออกไปใช้เงิน
อ่า
อยากหาความสุขให้ตัวเอง
อ่า
ตอบแทนกับความเหน็ดเหนื่อยที่เขาผ่านมาตลอดชีวิต
อ่า
นี่คือนิยามความหมายและก็ภาพลักษณ์ใหม่ของคน ห้าสิบ ที่ ผมว่าน่าสนใจมาก
ผมไป ออก ทริปกับเพื่อน
ฮะ
รุ่นเดียวกันหลายทริป
ครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่มันพูดแล้วมันบังคับให้ผมออกไปกับมันได้ทุกครั้งผมจัดคิวได้ตลอดเพราะมันพูดว่าจะไปตอนนี้ หรือวันข้างหน้านั่งวีลแชร์ไปลำบากมากเลยนะมึง
โอ้โหเจ็บเจ็บเจอเจ็บเลยเจ็บแล้วจริงด้วยนะ
เพราะฉะนั้นคนในวัยเหล่านี้ก็ก็จะใช้ทุกเวลาอย่างมีค่าอย่างอย่างไม่ต้องแบบว่าจะดีเหรออะไรเงี้ย
ครับผม อ่าฮะอ่า
ทำให้นึกถึงคำว่าแบบเพื่อนกินเนี่ยหายากเพื่อนตายหาง่าย
ก็เข้าไปเถอะ ฮะ เริ่มง่ายขึ้น
ใช่ดังนั้นเพื่อนชวนกินเมื่อไหร่ให้รีบไป
<laughs>
เดี๋ยวจะไม่ได้กินกับมัน
ครับผม
อ่า
ผมชอบตัวผมในวัยนี้นะครับเฮียเหมือนที่เฮียบอกเลยมันเป็นวัยที่แบบเอ่อ
ครับ
stable ขึ้นมั่นคงแล้วก็ไม่ไม่ไหวไหวเอนง่ายอะไรครับสิ่ง
เริ่มใกล้เคียงกับเป็นภูเขาแล้วแต่ก่อนเป็นไม้ปักดินอยู่
อ่าปักเลนนิดนึงไหว
เขาพูดนิดนึงก็โมโหก็เสียใจอันนี้เริ่มมั่นคงแล้ว
ใช่ครับเฮียใช่ครับผม
ทำทำให้เข้าใจคำว่าเก๋ามากขึ้นอ่ะแต่ก่อนเวลาได้ยินคำว่าเก๋าแล้วแบบ
มั่นคงหนักแน่น เก๋ามาก ไม่
เป็น
อะไร
ค่อยเข้าใจ
ไงวะ
อะไรคือเก๋า
นะฮะ
เนี่ยตอนเนี้ยเก๋ามันจะมีความเนี่ยมีความนิ่ง
ใช่
แล้วคุณดูแลตัวเองไงให้เป็นวัยห้าสิบที่มีคุณภาพ
ก็ลำดับแรกเลยสุขภาพซึ่งสุขภาพเนี่ยมันก็ต้องประกอบจากสองอย่างนั่นคือโภชนาการ
อืม
ครับ
ก็ดูแลระมัดระวังการกินอย่างเต็มที่เลยนะครับแน่นอนอาหารเสริมเนี่ยวิตามินเนี่ยสำคัญมากก็กินวิตามินมาเป็นสิบปีแล้วครับแล้วก็ช่วยได้จริงๆนะครับ
ครับ ที่พิเศษคือวิตามินในวัยห้าสิบเขามีเฉพาะของเขาเลยนะ
ครับผม
ห้าสิบบวก
ซึ่งมันสำคัญมากวิตามินนี่มันไม่ใช่แบบว่ากิน
มันจะไม่เหมือนวิตามินของเด็กน้อยนะ
เออมันไม่ได้กินวิตามินอะไรก็ได้มันต้องกินวิตามินให้ตรงกับช่วงวัยมันถึงจะส่งผลดีกับร่างกายนะครับ
ครับ
เอ่อแต่อีกสำคัญอย่างหนึ่งผมชอบออกกำลังกายชอบออกกำลังกายนะฮะ
เห็นบอกยังเตะบอลอยู่นะโหน่ง
เพิ่งขาเดี้ยงมาเนี่ยครับเฮียครับผมไป
เอาเหรอ
อ่า
เตะบอลยังเตะบอลทุกอาทิตย์ครับกับน้องๆที่ออฟฟิศนะครับเพราะนั้นง่ายๆครับ body and soul นะครับดูร่างดูแลร่างกาย
อ่าอาหารการกิน วิตามิน
สุขภาพนะฮะแล้วก็ดูแลจิตใจนะครับก็ทำจิตใจให้ดีๆเราเคยพูดกันถึงเรื่องยังโอเฮียจำได้ไหม
อ่า
อืม
คนสูงอายุที่ยังดูดีครับป๋านะครับ
วัยรุ่นอยู่ ครับอ่า
Young at heart
ยัง at heart พวกเรานี่ก็ดูๆไปก็ยังโออยู่เหมือนกันนะฮะ
โอเค เนื้อหาของคุณโหน่งวันนี้กำลังบอกทุกคนว่าถ้าหากท่านผู้ชมเป็นใครก็ตามที่อายุเกินห้าสิบ อย่าให้ความเชื่อเก่าๆมาบิดเบือนให้คุณไม่กล้าทำอะไรไม่ดูแลตัวเองไม่มี activity ไม่ออกไปทำกิจกรรมไม่สร้างชีวิตให้เกิดความรู้ให้เกิดความเพลิดเพลินให้เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองอะไรที่คนสามสิบทำได้คุณทำได้เหมือน ทุกอย่างและบางอย่างจะดีกว่าด้วยเพราะคุณรู้แล้วว่าทำอย่างไรแล้วผิดพลาดทำอย่างไรแล้วมันดีกว่าเดิมก็ฝากไว้นะครับทั้งหมดเราเป็นผู้เลือกเสมอด้วยวิทยาการของสมัยนี้ทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับวัยห้าสิบบวกห้าสิบ plus นั่นเองขอบคุณคุณโหน่งขอบคุณคุณเต้นมากครับขอบคุณครับ
ครับ
เจาะใจลาไปก่อนด้วยสามคนอายุประมาณเกือบสองร้อยปีนะครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่สวัสดีครับแฟนขอรหัส Facebook ถ้าไม่อยากให้เราควรจะตอบแฟนของเราว่าอย่างไรดี
ผมคิดว่าพื้นฐานนี่นะครับเอ่อถ้าเป็นเป็นแฟนกันเป็นอะไรเนี่ยครับ
ให้ไปเลย
ไม่ได้ครับ
อ้าวเหรออ้าว
ผมว่าพูดกันตรงๆได้ว่าเออเราเราเราอยากมีพื้นที่ของเราเองบ้างนะ
ทำไมอ่ะตัวเองจะเอาพื้นที่ไปใส่อะไรอ่ะฮะ
<laughs> ทำเสมือนเลยทำเสมือนเลย
ก็คือการตกลงกันตั้งแต่ก่อนแต่งงานว่าเรามีสเปซของเรานะอะไรอย่างนี้เปล่า
อืมครับผมครับผม
ถูกป่ะแต่งงานไม่ใช่เป็นเจ้าของเขาหรือเขาเป็นเจ้าของเราถูก
โอ้ตอบงี้ดีมากเลยครับครับ
ใช่ไหมไม่ถ้าผมเป็นเจ้าของคุณผมสั่งอะไรก็ได้จะเอาอะไรจากคุณก็ได้แต่ผมไม่ใช่เจ้าของคุณ
ใช่ครับใช่ครับ
ผมนึกออกคำตอบหนึ่ง
เออเต้นเต้นนึกออก
ถ้าเราไม่เหลือความลับหรือเรื่องส่วนตัวเอาไว้เลย แล้วเราจะเซอร์ไพรส์อะไรกันได้อีกต่อไปล่ะที่รัก
นี่
เยี่ยม
พลิกวิกฤตเป็นโอกาส
มีนอนนอกบ้านอ่ะ